ครับในส่วนการตรวจเช็คนะครับ ตรงนี้จะมี บาร์นะครับ บาร์ทองเหลืองทองแดงหรือบาร์สเตนเลสเพื่อเป็นตัวนำ neutral นะครับ เราก็ทำง่ายๆฮะตรวจเช็ค โดยการ เอามือกดเข้าไปที่ตรงทั้งหลังนะครับกดเข้าไปที่ทั้งหลัง แล้วก็ ดันขึ้นนะครับ โอเคแค่นี้ครับ แค่นี้เราก็สามารถที่จะ ปลด บาร์ครับแล้วก็ออกมา ตรวจเช็คได้ครับ นี่ฮะเป็น contact ที่เราดู มันจะหนีบอยู่ประมาณนี้นะครับ จะหนีบอยู่ประมาณนี้ถ้าสมมุติว่า ไม่เกิดความร้อน เราก็สามารถใช้งานได้ตลอดไปนะครับ ตรงนี้ครับตรงที่จะเกิดความร้อนก็คือ บริเวณที่ จอตรงนี้ครับมาหนีบกับบาร์ ตรงนี้ใช้งานมา หลายปีครับแต่สภาพยังดีเนื่องจากว่าไม่เกิดความร้อนไม่เกิดความหลวมนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะประกอบกลับคืนให้ดูนะครับ